ครับตอนนี้เราอยู่กับนักเตะนะครับนักเตะที่ที่มาใหม่ นะครับที่ตอนนี้เข้ามาอยู่ย้ายสโมสรเข้ามาอยู่กับปากน้ำโพ NSRU FC นะครับตอนนี้เราอยู่กับ เดี๋ยวด้านขวามือผมก่อนนะครับเป็นชาติในนะครับผมไม่รู้ว่าน้องน้องเขาชื่ออะไรเขาชื่อน้ำนะครับน้ำตอนนี้ มาเป็นผู้เล่นของปากน้ำโพ NSRU FC แล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ สวมเสื้อเบอร์
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ตอนนี้เล่นตำแหน่ง
เล่นปีกขวากองหน้า
เล่นปีกขวาปีกขวากองหน้านะครับน้ำมาจากสโมสรอะไรฮะ
ก็สัญญาอยู่ที่เมืองทองครับ
อ๋อสัญญาน้องเขาอยู่ที่เมืองทองนะครับเอ่อเมืองทองยูไนเต็ด ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะเอ่อน้ำน้ำจะฝากถึงอะไรกับแฟนแฟนบอลกองเชียร์ปากน้ำโพมั้งครับที่ที่ไม่ได้มาเชียร์หรือว่าที่อยู่อ่าที่มาเชียร์เราที่ขอบสนามที่ในบ้านน้ำจะฝากถึงกองเชียร์ยังไงบ้าง
ก็ อยากให้มาดูเยอะๆครับเพราะว่า ทุกคนทำงานหนักก็เป้าหมายก็อย่างเดียวคือไปดิวิชั่นหนึ่งก็อยากให้มาให้กำลังใจเยอะ
โอเคมาเชียร์กันเยอะๆนะครับนี่คือชาติในนะครับหมายเลข
ครับ
ยี่สิบหก
ครับ
นะครับตำแหน่งผู้เล่นคือปีกขวาและกองหน้า
ครับ
นะครับก็เป็นเด็กใต้เหมือนผมนะครับเด็กชุมพรนะครับเหมือนน้องรักคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับด้านซ้ายมือผมก็ชื่อเรวัตมีเรียนนะครับวันนี้ไม่มีเรียนนะครับเลยมามาได้นะฮะพี่เรวัตมีเรียนชื่อเล่นชื่อพี่วัดนะ
อยู่นี่
ครับผม
ครับชื่อวัดพี่วัดมาจากสโมสรอะไรครับ
สโมสรศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ครับผม
สโมสรศรีราชาซูกิ เอฟ ซี ก็คือขับขับมอเตอร์ไซค์นะฮะเล่นนะครับจาก แดนชลบุรีเลยพัทยาเลยนะครับตอนนี้มาเป็นกำลังหลักนะครับเป็นผู้เล่นของปางโพ
ครับ
NSRU FC ด้วยแถม เหมือนกับชาติในด้วยนะครับที่มาเป็นผู้เล่นของปางโพ NSRU FC
พี่น้ำพูด
นะครับตอนนี้พี่วัดพี่วัด มีมีความรู้สึกยังไงที่มามามาอยู่ในทีมปางโพ NSRU FC ครับผม
ให้เห็นเขาด้วยนะ
มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับทีมปากน้ำโพ ในครั้งนี้ครับก็ก็จะพยายามเต็มที่ครับเพื่อที่จะทำให้ ทีมก้าวขึ้นไปสู่ลีก ดิวิชั่นหนึ่งให้ได้ครับ
ของจริง นะครับแล้วก็อยากจะถามพี่เลยว่า ตอนนี้ร่างกายฟิตฟิตไหมหรือว่าไม่ฟิต
ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน มาซ้อมได้อาทิตย์หนึ่งก็ก็ปรับสภาพ ก็เข้ากับน้องๆก็น่าจะโอเคแล้วก็ต้องแต่ต้องดูระยะเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยครับว่าปรับตัวกันได้
ครับผม อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่เรวัต
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ
ได้ฝากอะไรถึงแฟนคลับปากน้ำโพหน่อย
ก็ขอฝากให้แฟนแฟนคลับชาวปากปากน้ำโพทุกคนก็ช่วยกันร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักเตะทุกคนนะครับตอนนี้นักเตะทุกคนก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่เพื่อที่จะ ก้าวขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งให้ได้
โอเคนะครับนี่ผมอยู่สองนักเตะนะครับคือเรวัตมีเรียนและก็ชาตินัยนามสกุล
พลิกสุวรรณ
สุวรรณ
พิสุวรรณนะครับ ชื่อน้องน้ำกับพิวัฒน์นะครับก็คือเป็น ขุมกำลังของ เกมรุกนะครับของปากน้ำโพ NSRU FC ด้วยนะครับให้กำลังใจกันนะครับถ้ารักทีมต้องเชียร์ทีมนะครับต้องให้กำลังใจทั้งนักเตะนะครับทั้งสองท่านเลยแล้วก็อีกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับเราพยายามให้ให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับถึงจะแพ้ชนะนะครับปากน้ำโพ เอฟซีก็
พวกเราบางโพเอฟซี
คือปากน้ำโพ เอฟซี นะครับช่วยเชียร์กันนะครับขอบคุณพี่เรวัตกับน้องน้ำด้วยนะครับ